กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนครูรุ้ง วิชาการงานอาชีพ นักเรียนรู้ไหมคะว่าส่วนต่างๆของต้นกล้วยสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นักเรียนจะเห็นได้นะคะว่าหลายๆบ้านนิยมปลูกต้นกล้วย เพราะกล้วยสามารถปลูกได้ง่าย และใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยค่ะ เช่น ผลใช้ในการรับประทานช่วยในการขับถ่าย หัวปลีช่วยในการบำรุงน้ำนม รากใช้ดื่มแก้ร้อนใน ลำต้นและใบสามารถใช้ในงานประดิษฐ์ได้อีกด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ากล้วยหนึ่งต้นมีประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องงานประดิษฐ์จากใบตองกันค่ะ ใบตองคือใบของต้นกล้วย เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย เช่น ห่ออาหาร ประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่ง ใบตองนะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิด เรามาดูกันว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ใบตองกล้วยตานีนะคะ มีลักษณะทางใบยาว สีเขียวเข้มเป็นมันเงา มีเส้นตองเป็นแนวตรง มักใช้สำหรับงานประดิษฐ์ เช่น บายศรี กระทงลอย พานธูปเทียนแพ ถาดใบตองใส่อาหารค่ะ สำหรับใบตองกล้วยน้ำว้า จะมีลักษณะทางใบสั้นกว่าใบตองกล้วยตานีค่ะ แต่จะมีกลิ่นหอมเมื่อโดนความร้อน มักใช้สำหรับใส่อาหาร เช่น ห่อขนมเทียน กระทงห่อหมก ห่อข้าวต้มมัด และกระทงขนมกล้วยค่ะ หลักการเลือกใช้ใบตองในการทำงานประดิษฐ์ การตัดใบตองควรเลือกใบตองที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป หากแก่เกินไปใบจะกรอบและฉีกขาดง่าย ควรตัดใบตองในตอนเช้าเพื่อให้น้ำค้างที่เกาะบนใบตองแห้งก่อน หรือตัดในตอนเย็นเพื่อให้ใบตองฟื้นตัวจากแดดในตอนกลางวัน ควรตัดใบตองในตำแหน่งที่อยู่เหนือหูตอง เพื่อให้ก้านตองยังคงทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงเลี้ยงลำต้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าใบตองสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ซึ่งงานประดิษฐ์จากใบตองจะแสดงถึงความประณีตของคนไทย และใบตองยังย่อยสลายได้ง่ายอีกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ก่อนจากกันวันนี้ครูรุ้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook ห้องเรียนครูรุ้งกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในห้องเรียนครูรุ้ง วันนี้บ๊ายบายค่ะ